ก็กฎหมายวินัยการเงินการคลังเนี่ย เขาบอกว่าต้องจำเป็น เร่งด่วนต่อเนื่อง มีวิกฤตและจัดตั้งงบประมาณไม่ทัน
เออ
ทีนี้เนี่ยนะครับ คือพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยโกหกตามลำดับ
อืมอืม
เพราะว่าสิ่งที่ประกาศในเวทีหาเสียง ในป้ายโฆษณา
อืม
กับคำให้การต่อกกต.เป็นเอกสารนะ ซึ่งเนี่ยนะครับ ได้ระบุตัวเลขทบทวนอีกครั้งระบุตัวเลขที่มาขณะนั้นเนี่ย
อืม
ห้าแสนหกหมื่นล้าน
อืม
ก่อนจะเป็นห้าแสนบวกแสนเนี่ย
อืม
เอกสารของพรรคเพื่อไทยที่ยื่นชี้แจงกับกกต.เนี่ย ระบุชัดเจนถึงงบประมาณนะครับ ห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ย ได้มาจากการบริหารงบประมาณปกติ
อืม
และการบริหารภาษี
อืม
ได้แก่ ประมาณการรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เพิ่มขึ้น
อืม
สองแสนหกหมื่น ล้าน ภาษีที่ได้เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนล้าน การบริหารจัดการเงินกู้นะครับนี่ก็ไปสอดแทรก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน และเนี่ยนะครับการจัดการงบประมาณสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน เก้าหมื่น ล้าน รวมเป็น ห้าแสนหกหมื่น ล้าน ซึ่งระบุที่มาชัดเจน นะครับ นี่คือสิ่งที่ไป ส่งเอกสารอันเป็นเท็จซึ่งระบุชัดเจนได้รับความเห็นชอบจากพรรค ตัวแทนสาขาพรรค และรายงานต่อกกต.แล้วถามว่าณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เนี่ยนะครับพยายามอธิบาย นะครับว่าพวกที่ไม่เห็นด้วยเป็นพวกปรารถนาความพ่ายแพ้เป็นพวกขี้แพ้เขาปรารถนาซึ่งชัยชนะ ก็ไปสิครับ ก็เอาเลย เพราะเนี่ยนะครับ กฤษฎีกาเนี่ย จะวินิจฉัยอย่างไรก็ตามกับร่างที่ส่งไปแล้วเนี่ย แต่นะครับทั้งรัฐธรรมนูญกฎหมายเงินตราที่เกี่ยวข้อง กฎหมายวินัยการเงินการคลัง ทุกอย่างเนี่ยนะครับจะทำเหนือกฎหมายไปไม่ได้
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือว่า มีอะไรบ้างที่คุณพูดความจริงเนี่ย เพราะเนี่ยนะครับในระหว่างทางก่อนที่เศรษฐาทวีสินบอกคำพูดเป็นที่สิ้นสุดเนี่ย
อืม
ก็ก็สิ้นสุดไง ก็จบไง เพราะนี่นะครับหลังจากประกาศนโยบาย ที่เมืองทองธานีเนี่ยนะครับปราศัยใหญ่โตคนเต็ม ไปให้การกับกกต.เป็นเอกสาร จนกระทั่งว่า นะครับมาเป็นรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา และเนี่ยนะครับระหว่างทาง รัฐมนตรีช่วยคลัง ก็ไปตอบกระทู้ในสภา ก็ยังยืนยันเรื่องไม่มีการกู้ ตัวคนคุณเศรษฐาก่อนหน้านี้ ออกรายการสรยุทธ์และสัมภาษณ์ทั่วไปว่าไม่กู้ครับไม่กู้ นะครับ ทุกอย่างเป็นความเท็จทั้งหมด เอาแค่เรื่องเท็จนี่คุณก็ไม่ผ่านแล้วนะ
อืม
อย่าไปเรื่องข้อกฎหมายก่อนเอาเรื่องเท็จก่อน เราเนี่ยนะครับไอ้เรื่องที่มาก็เท็จทั้งแท่ง คุณนะพวกขี้แพ้ แต่เพราะความตลบตะแลง นะครับก็ไม่มีใคร ก็ใครนะครับก็คือว่าคนเราอย่างน้อยที่สุดมันก็มีสัจจะวาจา นะครับไอ้ที่มาเนี่ยนะครับก็เป็นพวกขี้แพ้ปรารถนาชัยชนะก็เลยตระบัดสัตย์เนี่ย วันนี้เรื่องเงินดิจิตอล ระบุชัด ห้าหมื่นหกพันล้านก็แปลว่าห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ย
หกหมื่นล้าน
ณตัวเลขขนาดนั้น กับเนี่ยนะครับมาตราห้าสิบสามเนี่ย เข้าทุกข้อ
อืม
วันนี้ถามว่ามีความจำเป็นอะไร เร่งด่วนเรื่องอะไร ที่ มีความต่อเนื่องอันเกิดจากวิกฤตและทำงบประมาณไม่ทัน ทันงบประมาณเนี่ย เพราะคุณยังไม่ได้ทำ
เออ
ในกรณีนี้เนี่ยนะครับเช่นว่าเกิดวิกฤต คุณยังหาวิกฤตไม่เจอใช่ไหม ผมแนะนำให้ก็ได้ เอาหน้าคุณไปส่องกระจกนั่นแหละวิกฤตนั่นแหละ วิกฤตมานี่นี่ไงวิกฤตไง เพราะนี่นะครับ มันต้องเกิดสถานการณ์เช่นว่างบประมาณผ่านไปแล้ว
อืม
ทำงบประมาณไม่ทัน เกิดสถานการณ์นี้นะครับสงครามหรือโรคระบาด ต้องมีความจำเป็น เร่งด่วน นะครับและต้อง ทำอย่างต่อเนื่อง และนี่นะครับ ต้องตราเป็นพระราชกำหนด เพราะ จำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องวิกฤต
ก็
ทำงบประมาณไม่ทัน
เออ หลักเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไว้ให้ทำพระราชกำหนด
ถูกต้อง
ไม่ได้เอาไว้ทำพรบ
ทีนี้นะครับ นี่จำเป็นบ้านคุณเหรอเร่งด่วนบ้านคุณเหรอ เพราะเนี่ยนะครับสิ่งที่อธิบายทั้งหมดนั้นเนี่ย เกิดจากความตลบตะแลงมาตั้งแต่ต้น ลองเถียงกันมาดูดิ คุณไปให้การกับกกต.ได้ยังไง คุณระบุเนี่ยนะครับตัวเลขตรงเป๊ะห้าแสนหกหมื่นล้าน ตัวเลขณขณะนั้นเนี่ย ก่อนจะมาแปลงเป็นห้าแสนบวกบวกหนึ่งแสนหกแสน ก็หมายความว่าตัวเลขเนี่ยยังอยู่ในงบประมาณปีหกเจ็ดทั้งหมดนะ ไม่ต้องกู้เลย
อืม
นะครับแม้ว่าซ่อนกู้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้านแต่รวมไปแล้วเนี่ยครับห้าแสนหกหมื่นล้านบัดนี้เนี่ยนะครับงบประมาณปีหกเจ็ดก็ยังไม่ทำก็หมายความว่าบรรจุในงบประมาณไว้ได้เลย
อืม
เห็นไหม แต่ในอะไรครับนี่มันก็เท็จไง มันไม่ใช่การละครแต่คือการตลบตะแลง
ใช่
อย่างชัดเจนที่สุด และนี่นะครับในการในการชี้แจงกับกกตเนี่ย ก็เอาเฉพาะงบประมาณปีหกเจ็ด
อืม
ปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับจะเข้ามกรา และไอ้พรบเงินกู้ยังไม่เข้าที
ใช่
มีอะไรไม่ทันอ่ะ
เออ
รอพร้อมแต่ก็ก็งบประมาณนี่ครับก็นี่นี่เวลายังเหลือเฟือ
ใช่ใช่
สภาเนี่ยนะครับเปิดสิบสองธันวานู่นว่าจะไปยื่นงบประมาณเอามกรา ดังนั้นเนี่ยนะครับ หนึ่งคุณตลบตะแลงโกหก ให้การอันเป็นเท็จกับกกต
อืม
และกกตเนี่ยนะครับนั่งอมสักกระเบืออยู่ได้ไง ที่คนมาเท็จคุณอยู่อย่างนั้นไม่รู้สึก <laughs> ไม่รู้สึกว่าคำให้การคุณไม่เปิดอ่านในกกต คือกกตนี่นะครับมีคนไปร้องแล้ว
ใช่
เออ
แต่ต้องร้อนเป็นองค์กรแรก เพราะทันทีที่นายกรัฐมนตรีเนี่ย แถลงโฆษกบอกว่าสิ้นสุดก็แปลความว่าที่ให้ ที่นะครับที่ให้ไว้กับกกตเป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปตามที่ให้เลย
ใช่
นะครับเพราะว่ากู้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ตรง กับที่นะครับให้รายละเอียดไว้กับกกตโดยพรรคเห็นชอบตัวแทนสาขาพรรคเห็นชอบ และกกตก็ รับ และก็พวกนี้ก็มาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งได้ วันนี้นะครับข้อแรกมันก็ไปไม่ได้แล้ว
อืม
นี่ครับทีนี้พอมาเข้าถึงข้อกฎหมาย นะครับลองใครนะครับใครการันตีว่าทำได้เนี่ย แล้วก็ให้กฤษฎีกาผ่านมาดิ
อืม
คือผมก็รู้กฤษฎีกาเนี่ยยังไม่เคยติดคุกก็ควรจะติดคุกบ้างนะ
เออ
แต่ผมเชื่อว่าคณะนี้ปัจจุบันนี้ กับกฎหมายเนี่ยนะครับที่ชัดเจนขนาดนี้มันเขียนไม่ได้
เออ
นะครับ คุณจะอธิบายเศรษฐกิจ นะครับย่ำแย่อะไรก็
อืม
ยังไงอ่ะ
เศรษฐกิจติดลบนู่นนี่นั่นเลยจำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
และการกระตุ้นอะไร
เอาเงินมาห้าแสนกว่าล้านนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือหมายความว่า คุณไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมาย และไม่ได้ปฏิบัตินะครับกับการให้ข้อเท็จจริงไว้กับกกต.นะครับก็จึงเข้าข่ายไปหลอกลวงประชาชน ผู้ลงคะแนนเลือกตั้งให้อันนี้ชัดเจนความผิดสำเร็จ
ใช่
เพราะเนี่ยครับนายกรัฐมนตรีแถลงชัดขนาดนี้ไม่ตรงกับที่ให้นะครับรายละเอียดไว้กับที่กกต.เนี่ย
อืม
และเนี่ยครับเป็นที่มาของคนมาเลือกพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
ใช่
ถ้าคุณบอกว่ากู้มาตั้งแต่ต้น
อืม
ใครจะไปว่าอะไร กู้มาก็มาต้องมาสู้กันอีก
อืม
ว่าจะเข้าไอ้กฎหมายวินัยการเงินกันหรือเปล่า แต่ว่านี่เนี่ยนะครับอยู่ในงบประมาณปีหกเจ็ดหมด
อืม
ปีหกเจ็ดยังไม่ได้ทำแล้วคุณไปกู้ทำอะไร เห็นไหมไอ้นี่โกหกซ้อนแล้วซ้อนอีก นะครับไอ้เรื่องสิบหกปีขึ้นไปไม่กำหนดรายได้แล้วมากำหนดรายได้เจ็ดหมื่นอะไรนี่นี่เล็กนะ ไอ้บัญชีไอ้เงินฝากอ่าห้าห้าแสนบาท
ห้าแสน อืม
แต่ที่มันที่มันจะมีผลก็คือว่า คุณเปิดประตูให้ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน เพราะเนี่ยนะครับคุณยังให้เวลาเขาไปแต่งตัว รายเดียวก็มีปัญหา ถ้าบัญชีมีอยู่ห้าแสนไปถอนสักบาทไป
อืม
อ๋อ
ก็ไม่ถึงห้าแสนแล้ว
ใช่
แต่เห็นรู้สึกเขาจะนับวันมีระบุวันนะคะวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรกันยาหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะสามสิบกันยาหรือยังไงเนี่ย
คืออย่างไรก็ตามนั่นนะครับโครงการนี้เนี่ยครับไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นมาได้ ไม่ต้องท้านะใครบวชละแต่คุณไม่ได้อยู่หรอก เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามถ้าต้นเดือนนี้ นะครับเผลอๆก่อนวันที่ห้าโดยซ้ำนะ
อืม
ชั้นสิบสี่กลับบ้านเนี่ย
อืม
คุณเศรษฐานั่งนับเวลาของตัวเองเลย
เออเออ
เพราะอย่างที่ผมเคยอธิบายว่า ถ้าจบลงที่กฤษฎีกาเนี่ย คุณเจ็บน้อย
อืม
แต่ว่าไปอธิบายได้ ว่าพยายามเต็มที่แล้ว แสดงความรับผิดชอบ จากกฤษฎีกา เข้าคณะรัฐมนตรี พรรคการเมืองต่างๆซึ่งเขาก็มีฝ่ายกฎหมายนะ
อืม
แล้วเขาก็มีพวกในอัยการสูงสุด มีเนี่ยนะครับในธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒน์หน่วยงานต่างๆรวมกระทั่งคณะกรรมการปปช ชุดที่ตั้งคุณสุภาเป็นประธานกรรมการและเอาหน่วยงานต่างๆและองค์กรที่เกี่ยวข้องต่างๆพรรคร่วมรัฐบาลถึงวันนั้นจริงเขาจะกล้าโหวตได้ไหม ในในในการประชุมครม.เอาหลุดมานี่นะครับ นี่พันตัวแล้วเนี่ยเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
อืม
นี่ก็เละ
ใช่
นะครับพอเข้าถึงวุฒิสภาก็ตาย นี่ไม่นับว่าเรื่องจะเข้าสู่องค์กรอิสระเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งมีการเดินเรื่องอยู่ตลอดจนกระทั่งถึงศาลรัฐธรรมนูญ และรวมกระทั่งที่สตง.
ใช่ค่ะ
มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย คือถ้าโครงการนี้มันตรงไปตรงมาเนี่ยครับตรงปกมาตั้งแต่ต้นเนี่ย นะครับและมันไม่เข้าข่ายของข้อกฎหมายเนี่ย เรื่องนี้มันก็ไม่มีใครไปทำอะไรได้ แต่ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า พวกเราไม่ได้มีหน้าที่มาขัดขวางสิ่งที่ประชาชนจะได้นะ
อืม
แต่เรื่องนี้เป็นการปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้
ใช่
นะครับที่พี่นกเขาได้อธิบายความเหมือนเรื่องจำนำข้าวเนี่ย ถ้าเอาตามเนื้อผ้าเนี่ย ไม่คิดการทุจริตคอร์รัปชัน หรือผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
ประชาชนได้ประโยชน์
ใช่
แต่ทันทีที่คิด ผลประโยชน์ตัวเองผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย โครงการนี้นะครับก็ไปต่อไปไม่ได้ ความเสียหายก็เกิดขึ้นกับประชาชนนะ และเนี่ยนะครับเมื่อเกิดการทุจริตความเสียหายก็เกิดขึ้นกับแผ่นดินและประชาชนต้องไปใช้หนี้ตามหลังอีก ถ้าโครงการมันไม่ทุจริต เจตนาต้องการให้ประชาชนเป็นเนื้อแท้ วันนี้จำนำข้าวก็ยังอยู่นะ
อืม
แต่พอคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนหรือผลประโยชน์ซ้อนทับ ดูเหมือนว่าประชาชนจะได้ แต่ว่ามันมีประโยชน์ที่ได้มากกว่า และเป็นผลประโยชน์ที่เป็นการทุจริตไม่นะครับไม่ ไม่ได้กระทำในสิ่งตามกฎหมายนะครับเป็นสิ่งที่ ผลประโยชน์ควรตกกับประชาชนแต่มาตกกับตัวเอง
และได้มากกว่าชาวนานะ
ชาวมาชาวมาได้เป็น
เออชาวนาได้นิดเดียว
ได้นิดเดียว
ไอ้พวกนี้ได้อื้อเลย
เหมือนกับกรณีไอ้หมื่นบาทนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ก็ต้นทางผู้ผลิตนะครับได้เท่าไหร่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเทียบสเกลสัดส่วนกันไม่ได้เลย นะครับคนหนึ่งได้หมื่นไอ้ไอ้นู่นแสน
เออ
ล้านนะ ไม่ใช่แสนบาทนะ นู่นแสนล้านนี่แสนล้านนี่แสนล้านแสนล้าน ประชาชนหมื่น
อืม
และนี่ครับประชาชนเสียโอกาสที่สุด เดือนพฤษภาและเนี่ยนะครับ ไปชนเอาเดือนตุลาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าคนอยู่ต่างไม่ตรงภูมิลำเนาเนี่ยนะ แทบไม่ได้กลับบ้าน ไม่มีเทศกาลผิดเทศกาล และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือหมายความว่า ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเจตนามันไม่สุจริตมาตั้งแต่ต้น ถ้าเจตนาสุจริตต้อง นี่บอกว่าศึกษาคิดเป็นทำเป็น นะครับใครก็คิดได้แต่คนคิดได้และทำเป็นมีหนึ่งเดียว คุณไปให้การกับกกตอย่างนั้นได้ยังไง และนี่นะครับคุณมาบอกกับประชาชนหลังจากมีอำนาจเป็นอีกอย่างได้ยังไง บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับถ้าความอยากได้ของประชาชนที่ถูกปั่น กับการระบาดสัตว์ของนักการเมือง แล้วหลายคนพยายามนี่บอกว่าปรับเพื่อเพื่อความสำเร็จ เพื่อชัยชนะ ไม่ได้ปรารถนาแบบไอ้พวกขี้แพ้ ผมก็อยากให้คุณชนะ นะครับไอ้ความจำเป็นอาจจะเป็นความจำคุกก็ได้นะผมจะบอกให้นะ
เออ
ที่จำเป็นก็เป็นจำคุกก็ได้ เพราะว่าท้ายที่สุดกัน นะครับพรรคเพื่อไทยจะเอาอะไรมาเดิมพันก็ได้
อืม
โครงการนี้เจ๊งบง
อืม
มันผิดมาทุกขั้นตอนเลย นะครับตั้งแต่คุณให้การเท็จกับกกตแล้ว
อืม
ไอ้นั่นก็เป็นเรื่องกกต และเนี่ยนะครับเรื่องเงินกู้นี่ก็ไม่เข้าเลยครับพรบวินัยการเงินการคลัง นี่ไม่เนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญมาตราอื่นเกี่ยวข้องยุบยับกันไปหมดอะแต่ไล่มาตราเนี่ย
อันนี้ เขาพูดเฉพาะเรื่องการเงินนะจริงๆแล้วไปไปขัดกับยุทธศาสตร์ชาติที่ เขียนในรัฐธรรมนูญนะ
อ่า
แล้วนายกมีฐานะเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาตินะ มันจะไม่มันมันจะไม่ใช่แค่ศาลรัฐธรรมนูญนะมันจะไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วย เนี่ย
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันจบจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณก็ผมจะแนะนำให้นะ คุณต้องจุดธูปจุดเทียนวิงวอนให้กฤษฎีกาคว่ำคุณนะ
เออ
เพราะว่าถัดมาจากนั้นเนี่ยนะครับมันจะชิบหายหนักกว่านั้น
อืม
อืม
นะครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องจริงเมื่อเป็นเรื่องจริงสำเร็จรูปเมื่อไหร่นะอีกสถานการณ์หนึ่งนะ
เออ
ขณะนี้ก็เข้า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 เขตกฎหมายแล้ว
ใช่
แต่พอเข้าไปสมมติว่าเกิดเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยนะครับ คุณก็ศึกษาเส้นทางออกนอกประเทศได้เลย
อืม
เพราะว่าท้ายที่สุดคุณก็ไม่รอดแต่ผมเนี่ยนะ ผมยังเชื่อว่าโครงการนี้อย่างไรก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะนี่นะครับ ยิ่งคนชั้นสิบสี่กลับบ้านเร็วเท่าไหร่
เออใช่
คุณเศรษฐาก็กลับบ้านเร็วมากเท่านั้นที่ผมพูดกันมาแล้วหลายวัน และก็ไปพร้อมกับโครงการนี้
อืม
นะครับใครจะมาการันตีบ้างเนี่ยผมยอมหน้าแตกหน้าแหกเอา ร้อยบาทขี้หมากองไม่เกิดเอา
อืม
ไอ้พวกนั้นนะ ไม่เกิด
เออ เออ
แต่ว่าต้องพูดไปพูดไปแล้วพี่น้องอย่าไปขวางนะครับ ไม่ขวาง
เออ
ผมนี่นะครับพูดไม่เห็นด้วยแต่ไม่ขวางเอาเลย ทำเลยนะครับปรารถนานะครับพวกปรารถนาชัยชนะไม่ใช่พวกขี้แพ้ แต่ไม่สำเร็จจะเป็นพวกขี้หมานะผมจะบอกให้
เออ
คืออย่าบอกว่านี่นะครับที่นั่งนี่มาขวางไม่ขวาง นะครับสื่อบางสำนักบอกเป็นฝ่ายแค้นไม่เกี่ยวอะไรเลยไม่ได้แค้นอะไรสมเพศเวทนากันเสียด้วยซ้ำเพราะนี่นะครับตั้งแต่ต้นจนกระทั่งนี้หาหาอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้บ้าง ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่าที่เขาบอกว่าจะเทหมดหน้าตักเอาเรื่องนี้เพื่อฟื้นวิกฤตศรัทธา
อืม อืม
ได้ฟื้นไหม นะครับเพราะฉะนั้นที่อธิบายกันมาทั้งหมดนั้นเนี่ย ก็ไม่กี่วันก็พิสูจน์กันได้แล้วเนี่ยเพราะเนี่ยนะครับ ถ้ากฤษฎีกาเขาวินิจฉัยและผมจะบอกกฤษฎีกาเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับการเสนองบประมาณเนี่ย
อืม
งบประมาณรายจ่ายปีหกเจ็ดเนี่ย คุณก็ต้องรีบพิจารณาเพราะพวกนี้จะเสนอ มกราเพื่อให้ทัน
เออ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าคณะนี้เนี่ยเขาเป็นคนใช้ได้อยู่นะผมดูรายชื่อเนี่ย
อืมอืม
อดีตขุนคลังที่พอมีเกียรติยศเกียรติภูมิ และก็อายุมากกันแล้วด้วยนะครับ
ใช่
คือคนที่อายุมากเนี่ยก็ดีอยู่ข้อหนึ่งนะ คือเขาไม่ต้องคิด เพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีอนาคตเพื่อตัวเองแล้ว
ใช่ใช่ไม่ไม่ ใช่ใช่
นะครับอนาคตมันเรื่องชาติบ้านเมืองแล้วเนี่ย ซึ่งซึ่งในประเด็นนี้ผมเชื่อว่านี่ครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ถ้าคุณเศรษฐาโชคดีก็ ตายในชั้นกฤษฎีกานะ แต่ถ้าคุณโชคร้ายหลุดเลยนะครับพวกนี้ก็จะลิงโลดนะครับใครจะประกาศชัยชนะกันอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันอาจมันไม่มีปาฏิหาริย์แบบที่พลเอกประยุทธ์มาเอาคณะมาโหวตให้ยี่สิบสองสิงหานะ
ใช่
ไอ้นั่นเนี่ยนะครับเป็นการปฏิบัติการชนิดที่ว่า คนที่ได้ความจริงก็ต้องอับอายไอ้คนที่ไปโหวตให้ก็ต้องอับอายนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อเขาบอกว่านี่คือความยินดีคือความสำเร็จก็ก็ว่ากันไป แต่ปัญหาก็คือว่า มันมีเรื่องไหนบ้างที่คุณพูดจริงสักเรื่องเอาดีกว่า คือมันไม่จริงเลยทั้งข้อ
ใช่
และนี่นะครับไอ้ที่ไปทำให้จริงเนี่ย ก็ไปชี้หน้าคนอื่นว่าพูดไม่ตรงเอ้าก็ก็ก็มันก็บอกไม่จับมือก็ไปจับมือ แล้วก็บอกที่มาของเงินแบบนี้ นะครับแล้วก็ไม่ไม่ทำตรงสักข้อกลายเป็นคนอื่นผิดก็มันเป็นคนบอกเอง ว่าไม่จับมือ
ใช่
นะครับปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปอเขายึดอำนาจพวกผมมาไปจับมือได้ไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอเวลาไปกลับหลังหันเนี่ย คนอื่นผิดเว้ยมันถูกเว้ยสังคม
เออ
สังคมอัปรีนี่เป็นแบบนี้เหมือนกัน
เออ
วันนี้ก็เหมือนกันเรื่องดิจิทัลความจริงมันผิดข้อแรกเลย
อืม
ข้อแรกก็คือคุณให้การเท็จเป็นจากกกตความจริงไม่ต้องพิจารณาข้ออื่นเลย
อืม
ปัญหาก็คือว่าต่อไปนี้เนี่ยใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ให้การนั้นเป็นเท็จกับกกตได้ แล้วกกตก็นั่งแบบนี้
เออ
แล้วคุณเนี่ยเอกสารมันอยู่ที่คุณ ผมเองก็เวลานี้เอกสารที่ให้ไว้กกตมันก็สะพัด ก็เห็นกันอยู่แล้วนี่เอกสารนะครับตัวจริงก็ไม่ได้มีความลับอะไรเนี่ย
แต่กกตดูเหมือนจะมีปัญหาตั้งแต่กรณีพลังประชารัฐที่หาเสียงไว้แล้วก็ไม่ทำตามนโยบายแต่ก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรแล้วไหมคะ
คือปัญหาของกกตไง
อืม
แต่ว่านี่ที่มาของรายได้
อืม
คือวันนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่มีคนไปร้องกับกกตไง วันนี้มีคนไปร้องแล้ว เพราะงบประมาณคือปีหกเจ็ด
ใช่
และเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายอะไรต่างๆปัญหาก็คือว่า อย่างที่ผมบอกว่านั่นต่อไปนี้ใครก็โกหกได้นะ
อืม
ก็คือหมายความว่าก็ครั้งหน้าเงินดิจิตอลคนละสองหมื่นเลยทีนี้
เออใช่ก็ส่งเอกสารอะไรไปก็ได้
อ่าสองหมื่น อ่ะ ที่มาที่มาก็ตัวเลขเป๊ะนี่ห้าแสนหกหมื่นล้านเป๊ะเลยตอบตรงเป๊ะเลยและสุดท้ายผลไม่ตรงสักข้อ และเราจะเอากันแบบนี้คือการเป็นรัฐบาลผมว่าสิ่งสำคัญคือการมีเกียรติ ไอ้ไอ้การถับปรับการโกหกตลบตะแลงแบบนี้เนี่ย นะครับต่อให้คุณพรรณนาโวหารอะไรดีๆพูดอย่างไรก็ตามมันฟังไม่ได้ นะครับไอ้นี่นี่นี่ครับไปชี้แจงกลางสภาได้ไงแต่
อืม
อ่านตามข้อ อ่านว่าเนี่ยเนี่ยที่ให้ถ้อยคำเนี่ยแล้วแล้วโกหก โกหกเรียงข้อมาเลยเนี่ยแล้วมันไม่ตรงเลย
อืม
เป็นการโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโกหกแบบนี้นะยังมาเป็นผู้ปกครองไง
เออ
ไอ้นี่นี่สาระหลักใหญ่นะ
ใช่
คือเราเนี่ยนะครับไม่ใช่หมายความว่าคือถ้าประชาชนเห็นแก่ได้จนกระทั่งหน้ามืดตามัวนะ และความจริงไม่ได้ด้วยนะ
อืม
เออเนี่ย
คือนอกจากเห็นแก่ได้แล้วไม่ได้ และเนี่ยนะครับเป็นความเสียหาย และเนี่ยนะครับ คนไปที่ชักท้วงไม่ได้เขาขัดขวางอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันทำได้จริง
อืม
ป่านนี้ไปถึงไหนแล้ว
อืม
แต่นี่เนี่ยครับตืดชึ่งตืดชึ่งตืดชึ่งเนี่ย เพราะท้ายที่สุดก็รู้ นะครับพวกนี้รักตัวกลัวคุกกันทั้งนั้น นะครับจะโชคดีอยู่แบบชั้นสิบสี่แบบนั้นน่ะไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
อืม
คุณจะโชคดีแบบนั้นหรือเปล่า ไอ้นี่หนึ่งในร้อย
ใช่
หนึ่งใน หนึ่งในเจ็ดสิบล้าน
เออ
นะครับไม่มีใครเหมือน นะครับแล้วก็เป็นความสามารถเฉพาะตัว คนอื่นจะเป็นได้ นี่เป็นกรณีซุปเปอร์พิเศษพิเศษ
อืม
นะครับก็คือหมายความ รักษาคำพูดเรื่องเดียวไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว
เออ
ก็ถือว่าเป็นคนรักษาคำพูด บนท่ามกลางกระบวนการยุติธรรมชิบหายวายวอดหมด
อืม
แต่ว่า กรณีนี้เนี่ยครับคือผมเองก็เห็นว่ากฎหมายเขียนชัดขนาดนี้ มันแทกไม่ได้หรอก คือใครจะช่วยแทกยังไงอ่ะ <laughs> เอามันนานนักกฎหมายอ่านเนี่ยมันก็ตรงตัว
อืม
นะครับคือหมายความว่า จะเอานิสัยของกรรมการไอ้ไอ้ไอ้มวยไอ้มวยปล้ำสมัยก่อนมวยปล้ำนะ
เออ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 
นะครับพออีกฝ่ายหนึ่งนะครับเอาเก้าอี้มาฟาดก็จะไม่เห็นนะ
เอออันนั้นเขาเขาทำชัดเจนนะเขาแกล้งหันหลังเออหันหลังก็ทำ
หลังหลังหลังคุยลูกฟาดฟาดฟาด
เขาทำชัด
บอยฝ่ายนี้จะมาฮ่า
เออ
แต่ทีนี้เรื่องนี้มันกฎหมายมันเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร
เออ
การให้ถ้อยคำของพรรคเพื่อไทยก็เป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
นะครับและเงินกู้เนี่ย มันก็คือลายลักษณ์อักษร นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าบ้านเมืองเนี่ย มันมีปัญหามาก
อืม
นะครับ ความจริงวันนี้ฟัง รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยนะครับคุณ คุณอนุทินฐานะรองนายกพูดว่าจะมาฟื้นวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ดี
นะครับ
ดีดี
เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับถ้าคนเรารู้จักหน้าที่พลเมือง
เออ
เรื่องนี้เนี่ยไม่กล้าทำ
ไม่กล้า
เพราะว่ามันเป็นด่านแรก นะครับของคนที่เป็นต้องเป็นแบบอย่าง นะครับผมเห็นด้วยเลยนะที่จะเอาหลักสูตรนี้กลับมา
หน้าที่พลเมืองศีลธรรม
อ่า
เนี่ย
คือเรื่องนี้ควรเอากลับแต่ว่าเรื่องที่ไม่ทำตามที่ประกาศ ไว้กับประชาชนนะครับและก็โกหกด่านกกต
อืม
และก็กำลังจะแหวกกฎหมาย
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าณขณะนี้อย่างไรก็ตาม มันมาแก้ตามหลังหมด
อืม
นะครับแต่โดยความเป็นจริงคนที่คิดนโยบายเนี่ยความจริงมันต้องตอบได้ทุกแง่มุมคือหมายความว่าเหมือนคนที่ศึกษาเรื่องอะไรมันมันตอบตอบยังไงไปได้ทุกมุม
เออตอบ
นะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย มันตอบไม่ได้ นะครับจนมุมนี้จนมุมนี้ซักนี่ซักนี่
ใช่
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมยืนยันร้อยเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามนะครับคือพรรคเพื่อไทยจะท้าอะไรกับผมได้นะของอยู่ในมือคุณนะ
อืม
โกนหัวคนละซี่ก็ยังได้นะ
<laughs>
นะครับ
บวชคนละหนึ่งพรรษา
ผมว่า ผมว่าเจ๊งบง
อืม
ไม่ได้ทำ และไปพร้อมกับคุณเศรษฐาไม่ปลายปีก็ต้นปีเอา
อืมถือว่าเป็นการยืนยันที่หนักแน่นอีกหนึ่งครั้งจริงๆคุณจตุพรก็พูดตั้งแต่แรกๆเลยนะคะที่มีการหาเสียงเรื่องของเงิน Digital Wallet ว่าไม่ได้ทำไม่ได้แจกนะคะวันนี้ก็ย้ำอย่างหนักแน่นอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ฉายภาพให้ได้เห็นว่าสิ่งที่คุณหาเสียงไว้คือโกหกหมายใช้คำนี้ได้ไหมโกหกทุกดอก
เนี่ยได้ได้ ก็ ก็ก็โกหก
ก็มันไม่ก็มันก็โกหกอยู่แล้วเนี่ย
คือคือไม่พูดไม่ไม่คือหมายความว่าที่พูดกับการกระทำไม่ตรงกันก็เรียกว่าโกหกทั้งนั้น
<laughs> ตั้งแต่ว่าสิบหกปีขึ้นไปทุกคนแต่พอมาถึงตรงนี้ก็คือมีเงื่อนไขแล้วก็การไปชี้แจงกับเอกสารของกกต.ถึงที่มารายละเอียดต่างๆว่าจะเอาเงินมาจากไหนยังไงก็คือผิดทุกขั้นตอนเลย
แล้วไปบวกขีดความสามารถอีกแสน
เออ
เพราะฉะนั้นก็ย้ำในวันนี้อีกหนึ่งครั้งว่าเจ๊งบงนะคะ วันนี้หมดเวลาต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณจตุพรพรหมพันธ์คุณนิติธรล้ำเหลือดิฉันกุณธิดาชนกลุ่มพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ